สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกคนที่ไปทางเข้ามานะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม 7 บาปนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ PVP อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมากับทีมน้องฟีโทเรียนะครับแล้วก็เชลเทียนะครับตามด้วยเทียนะเป็น DPS หรือ damage 3ไปเลยนะครับเอาแบบว่าเปิดมาปุ๊บต้องตายแน่ๆปิดแบบ turn นึงต้องแตกกันไปข้างนึง โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับฟีโทเรียนะครับก็ใส่ซาเรียลนะครับเพื่อเสริมให้คีแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็เชลเทียนะครับผมประสานนะมาร์กาเร็ต LR นะครับผมเพิ่ม CC ไปนะตามด้วยเทียนะครับผมก็ใส่ทามินะครับเด้งเลือดไปนะครับผมซับเป็นนานาชินะครับผมใส่ตัวประสานเพิ่ม CC ไปโอเคครับผมไปลองดูนะครับผมว่าจะโหดขนาดไหนนะโอเคครับผมเปิดมา turn แรกนะครับก็เจอทีมอาเธอร์นะก็ทีมมนุษย์นะครับผมโอ้คนไทยซะด้วยเจอกันหน่อยแล้วหนุ่ม โอเคครับผมซัด skill หมู่ไปเลยนะติดเชื้อของเชลเทียนะครับผมซัดไปนะตามด้วยเทียนะครับขวดหมู่ไปแล้วก็ฟิโอเน่นะครับ ซัด skill หมู่ไปเลย ติดเชื้อไปก่อนหนึ่งที ตามด้วยเทียนะครับผม ควงไปแล้ว ปุ้มอุ้ยหมดไหมน่ะ <laughs> กระสุนคงจักร โอ้ โห เก็บยกตี้เป็นไงล่ะ โอ้โหเก็บยกตี้ของจริงอ่ะ <laughs> โอ้โหกดยกเลิกเลย <laughs> มันต้องแน่นอนอยู่แล้วครับโอ้โหยกตี้ขนาดนี้ ตาต่อไปกันเลยครับผมไปรอบที่2นะครับก็เจอกับใครเจอทีมมนุษย์อีกแล้วนะต้องบอกว่าทีมมนุษย์นี้ค่อนข้างที่จะถึงนะครับผมแต่โดน3ประสานเข้าไปของตัว damage ไปก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ ติดเชื้อไปก่อนเลยนะครับผมตามด้วยเทียมนะแล้วก็ตามด้วยน้องฟีโทเน่ครับซัด skill หมู่ไปเหมือนเดิมนะ ติดเชื้อเชลเทียครับเบี้ยคอยครับผมก็ฟื้นเลือดไม่ได้นะใส่ทามิมาก็เท่านั้นนะครับ ถีควงไปแล้วตู้มโอ้ยครึ่งหลอดฟิโอเล่ครับกระสุนวงจักร <laughs> โอ้ยอาเธอร์เหลือตัวหนึ่ง เป็นไงโคตรโหดกดยกเลิกไปแล้ว <laughs> เร็วจัดเลย สุดยอด3 DPS ทีมมนุษย์ยังเอาไม่อยู่อ่ะ2ทีม คิดดูดิ โคตรโหดมาครับรอบที่3ครับผมอย่ารอช้านะเอาล่ะเจอทีมแล้ว เจอทีม7บาปนะครับ มาลองกันดูกันว่าทีม7บาปจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเคครับผมทีม7บาปนะทีม7บาปเล่นไงดีเล่นไงดีเล่นไงดี ผมว่าซัดไปเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะรอดอยู่แต่ลองดูก่อนนะครับเราเชื่อในDPS ของเรานะ DPS 3นะครับเหมือนเดิมครับเชลเทียติดเชื้อไปก่อน1ทีปุ้มอุ้ย เลือดไม่ลดเลยวะ <laughs> เทียควงไปลูก ครึ่งหลอดเหมือนกันแล้ววะกระสุนคงจากฟิโทเรียลูก โอ้โหเก็บได้ตัวเดียวนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคได้อยู่ ติดเชื้ออยู่นะครับ โอเคเรามีเชลเทีย รอปิดจ็อบให้อยู่นะ บันซัดมาแล้วหนึ่งทีนะครับควงมาน่าจะมีควงสีม่วงมาด้วยเรียบร้อย โอ้โหถึกจัดถึกจัดถึกจัดเอาไม่อยู่จริงๆดัดมาแล้วครับ อู้โคตรถึกเหมือนกันไม่ใช่มีดีแค่ damage นะเนี่ย โอเคเชลเทียครับตี2ไปก่อนเลยนะตามด้วยเมอร์ลินเอาให้ฟีโทเรียเก็บแล้วกันนะ เชลเทียลูก โอ้โหแสง <laughs> ต้องบอกว่าเชลเทียเป็นตัวที่แรงอยู่แล้วนะ ถ้าติดเชื้อหรือว่าติดเลือดไหลขึ้นมาผมจำไม่ได้นะติดเชื้อเลือดไหลนี่แหละเชลเทียก็จะตีแรงมากๆนะครับฟีโทเรียตูมโอ้โห เสียดาย <laughs> เสียดายเก็บไม่หมดนะครับไม่เป็นไร เมอร์ลินซัดมา skill หมู่ทำอะไรไม่ได้แล้ว เอาละครับ ซัดให้หมดเลย มีอะไรก็ซัดไป ฟีโทเรียลูกกระสุนวงจักรตุ้มโอ้ยแรง ตามด้วยเทียครับซัดไป เรียบร้อย โคตรโหด <laughs> เป็นทีมที่โหดมากเลยนะ ตาต่อไปครับผมอย่ารอช้านะครับขอเจอทีมที่มันถึกกว่านี้ได้ไหม เจอทีมบอบบางเหลือเกิน <laughs> ขอถึกๆขอถึกๆอุ้ยโหลดช้าอย่างนี้ครับอู้เจอเฮลแล้วก็ฟีโทเรียนะตามด้วยเทียนะครับผมอันนี้เราต้องเล่นแบบ ใจเย็นนิดนึงนะ ใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึงอันนี้ต้องใจเย็นนิดนึง โอเคครับเฮลไม่ได้ใส่ประสานนะครับ แต่ว่าเราจะตีเทียก็ไม่ได้ ถ้าตีเทียไม่ตายก็อาจจะแย่หน่อยนึงโอเคไม่เป็นไรเราซัดเทียไปก่อนนะครับผมไม่เป็นไร ยอมให้เชลเทียติดอุ้ยหลบหลีกซะด้วย แย่แล้วครับไม่คิดว่าจะมีหลบหลีกนะครับไม่รู้ขั้น2จะตายไหมนะเทีย ปุ้มเรียบร้อยสวย <laughs> คือถ้าไม่ตายนี่เรามีสิทธิ์โดนสวนกลับนะ โอเคไม่เป็นไรครับผมไป เรียบร้อย <laughs> อุ้ยไม่ทันจะสู้เลยโอ้ยขอคลิปมันจะสั้นไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับผมไปจัดบอยต่ออีกยาวๆนะครับเอาละครับตาที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะ <laughs> เร็วเหลือเกินนับไม่ทัน เจอทีม7บาป แล้วก็ใส่ เบ็ดมาด้วยนะ โอเค7บาปใส่เบ็ดมาด้วย ไม่กลัวอยู่แล้วครับ ซัด DPS 3ไปเหมือนเดิมนะครับติดเชื้อเชียวเทียไป ปุ้มเจอกับ เทียต่อเลย <laughs> เทียควงลูก ปุ้มครึ่งหลอดไปหมดแล้วโอ้ยแต่ถึงเหมือนกันนะเนี่ย กระสุนวงจักรลูกโอ้ย ถือว่าได้อยู่นะแต่ว่าป่ามันมี นี่ไงมันมีชีวิตเพิ่มมา4ตามอันติไง ตีไม่เข้านะ โอเคครับผมเรามีฟีโทเรีย skill หมู่นะน่าได้ใช้อยู่นะครับ ป่ามาแล้วครับซัดมารัวๆโอ้โห โอเคเจอกันนะ <laughs> สภาพแต่ละคนผมซัดหมู่ไปทีเดียวก็น่าจะหายเนี่ย โอเคซัดหมู่ไปก่อนนะครับผมเรียบร้อยแล้วก็ฟีโทเรียปิดท้ายไปเลย กระสุนกงจักรปิ้ว เรียบร้อย ป่าลูกแหมป่านี้ก็ถึกจริงๆมีดีตรงนี้แหละอมตะ เรียบร้อยครับ ตามด้วยวันจอก <laughs> ต้องโดนละ ไม่มีฟีโทเรียนะครับไม่เป็นไรปิดท้ายด้วยเทียแล้วกัน ป๊อปป๊อป เรียบร้อย โอ้โห รู้สึกว่าเล่นไปหลายเธอแล้วนะแต่คลิปมันสั้นเหลือเกิน ไปต่อเลยแล้วกัน <laughs> โอเคครับผมทีมต่อไปเจอกับทีม ราชาปีศาจนะครับผม เอาล่ะเอาไงดี คิดว่าตายไหม ลองดูก่อนแล้วกันนะครับแต่ผมว่า แต่ว่าเขาดาว <laughs> ดาวลุงหมดเลยเว้ย ตายเปล่าวะ อ่ะซัดไปก่อนนะครับเอาให้ตายตัวหนึ่งแล้วกันเพราะว่าถ้าเรายิงเดี่ยวไปเนี่ยฟีโดเรียมันได้ขั้น2ไง ขั้น2เราน่าจะปิดอีก turn ได้อยู่นะครับผมเถียควงไปแล้ว ตูมอุ้ยเสียดายอ่ะ ถ้าได้ใช้ขั้น3นะน่าจะเก็บหมูได้อยู่นะอันนี้ผมกลัวไปเองนะ <laughs> เสียดายเสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฟีโดเรียมาแล้ว ราชาปีศาจน่าจะปาดมาแล้วตามด้วยดัตนะครับผมใช้ราชาปีศาจตาปาดมาอีกทีนะ น่าจะหมู่2เลยไหมเนี่ย เรียบร้อย อุ้ยเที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 ย ลาก่อนเทียเลย <laughs> โอ้โหแรงเกิน โอเคครับผมแต่ฟีโทเรียเรานะครับได้มาแล้วนะ เอาไงดีผมว่าซัดนี้ไปก่อนแล้วก็ตามด้วยจะตายไหมเนี่ยปัญหาเนี่ย อ่ะลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ฟีโทเรียลูกกระสุนวงจักร โอ้โห ยกตี้ ยกตี้เลยโอ้โคตรเดือด โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ DPS 3 ตัวนะเป็นยังไงบ้างครับเป็นทีมที่ผมว่ามันเล่นเร็วมากเลยนะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมสำหรับคนที่มีตัวละครนะโอเคครับผมวันนี้คลิปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยก็ดีนะครับผมยังไงก็ฝาก Discord ผมด้วยนะครับผม Discord ตอนนี้ก็มีคนประมาณ170 174 คนแล้วนะครับล่าสุดตอนคลิปนี้นะยังไงก็เข้าไปสนทนาพูดคุยกันได้นะครับมีระบบเลเวลมีกระทู้ตอบคำถามตั้งคำถามนะครับผมแล้วก็ มีช่องนะครับผมที่แชร์ความรู้หรือแชร์การใส่อุปกรณ์กันด้วยนะครับยังไงก็สามารถเข้าด้านล่างคลิปได้เลยนะครับก็แปะลิงก์ Discord ของผมไว้อยู่นะโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับเล่นเกมสนุกครับ